ถูกต้อง
ไม่จะย้ายบ้านบ้านมันย้ายยากกระไดย้ายง่ายหมุนกระไดกลับมา
ดังนั้นเราต้องยอมเป็นคนโง่เนี่ย
เออนะโง่วันเดียว
เห็นว่ามันเล่นได้ โอ้โหแล้วกลางคืนไม่กลัวยุงกัดเลยเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
นอนไม่ปิดประตูบ้านกัน
ประตูหน้าบ้าน จะเอามาทำไม
ที่บ้านไม่มี
นี่อย่าบอกนะ พ่อยังไม่เลิกกินอ่ะ ซื้อใหม่ได้
อันนั้นไม่ใช่ต้นหญ้าอันนั้นมันผักบุ้ง
อ๋อเหรอ
บอกหญ้าญี่ปุ่น เนี่ย
รู้ได้ไงหญ้าญี่ปุ่น
เขาเรียกกันไม่เคยเห็นขอผมเฮียผมขอนะเอาไปไปปูหัวนอน
เหรอ มาหมดเลย จะมาทำไม ไม่ต้องเอามา เจ้ามาทำไมต้นไม้
เอาไปปลูก
ไม่ต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว
ได้แล้ว
จับเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเร็วเร็วขโมยขโมยขโมย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จุนไอ้จุนลงมา โอ้โห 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 โอ้โห
อีก อุ้ย อุ้ย
จุน บอกเขาพอก่อน
ฮาฮาระเบิดระเบ้อ
สนุกทั้งนั้นเลย
ยิ่งท่านผู้ชมชอบนี่
โอ้โหนำเสนอ
จัดให้จัดให้เต็มที่
บางทีมาดูตัวเองก็นึกอายเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
โอ้ยอายเหรอ
เหรอ
แหมไม่น่าอายเป็น
หมดยางแล้วนะ
ยังเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองนะยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ฮาก็คือเรื่องราวของผู้กล้า
จะต้องมายืนอยู่ตรงนี้ประจำ
ผู้กล้านี่เราก็เชื้อเชิญทุกท่านนะจะเป็นในเรื่องราวอาชีพก็ได้ความแปลกก็ได้นะฮะกีฬาก็ได้ความถนัดอะไรแปลกๆก็ได้นะฮะก็จะมาแข่งขันท้าแก๊งสามชาติเราแต่วันนี้ที่อยากจะนำเสนอก็คือเรื่องราวของความกล้าของพวกเราเอง
กล้าอีกแบบ
ไม่ได้กล้าท้ากล้าแข่งหรอกกล้าแต่งเข้าไปได้ยังไง
แต่ง
ตัวเลยครับ
จะหนักไปทางคุณหม่ำนะ
โปปีนี้ผมหนักกว่าเพื่อนเลย
เสื้อผ้านำเสนอกันไปมา
หนักด้วยหักด้วย
ไปดูชุดต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะจัดไว้ให้แล้วนะครับไปชมเลยครับ
เอาละพอก่อน พอก่อน สวัสดีค่ะ ไอเนี่ย ไอเนี่ยรู้มุมกล้องแหมออกมาจะให้ฮาตรงนี้ ใช่เธอแต่งตัวนี้อินเทนมากเลย
ผมเป็นคนขี้ลืมครับ
ทำไมอ่ะทำไมแต่งตัวอย่างนี้อ่ะ
ลืมหน้าลืมหลังครับ บางทีได้ข้างหลังก็ลืมข้างหน้า บางทีก็ได้ข้างหน้าก็ลืมข้างหลังครับ นี่เมื่อกี้บอกว่าไงความสามารถพิเศษใช่ไหมครับ
เต้นทางปาก
ครับผม
อ่ะดนเพลงอะไรดีเนี่ย
เพลงอะไรก็ได้ผมสามารถเต้นได้ครับ
อ่ะเพลงมาเลย
เพลงอะไร
ฉันว่ามันช้าไปมันจะไม่ไม่ไม่ค่อยแปลกอ่ะถ้าอยากให้ไวกว่านี้อ่ะ speed อ่ะได้ไหม
ถ้าไวกว่านี้ต้องเป็นตา
เฮ้ยได้เหรอ
ได้
ตาก็ได้
ได้
ขอดูตา
มาดิ
ไม่ใช่ ตาเราเนี่ย
เอ้าไม่ได้พูดถึงคนนั้นเหรอ
ไม่เห็นดูพี่ตาดูตานี่
ถ้าเร็วๆกว่านี้มันต้องใช้ตา
เอาแบบ speed เลยนะ
ได้เลย
เร็วๆ
เล่นต่อเหรอ
พ่อ
ถามอีกถามอีก
ตา
เออก่อนจะคุยกันเออ ฉี่ตาด้านซ้ายลูก ซ้ายซ้ายซ้าย
มีเหรอ
โอ้โห ฉี่ตาลูกหัวแหวนนะลูก
ตา
อืม
แถวนี้มีร้านตัดผมป่ะ
ทำไมอ่ะ
อยากจะซอยออกสักหน่อยเอง ไอ้ผมไม่เท่าไหร่แล้วขนจักรแล มันยาว
ฉันไม่ปล่อยแกหรอกเว้ย
ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยเดี๋ยวแตกเพิ่งทำมา
ลงไป ลงไป
โอ้ยฉันลงไม่ได้
อะไร เดิน
เฮ้ย เออช่วยฉันด้วย
เฮีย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 
เฮีย เฮียครับ เฮียเป็นไส้เลื่อนเหรอครับ
บอกว่าอย่าอำเฮียนะ
ขออำเฮียไม่ได้เลย
เด็กใหม่เด็กใหม่
อำเจ้าของร้านไม่ได้ ไม่ได้ไม่เคยเห็น
แล้ววันนี้นะครับ
ใจจริงอยากให้เฮียใส่หมวกไว้
เฮียเป็นคนเปิดเผย
เฮียเขาลืมไม่ได้เฮียเขาลืมเฮียเวลาเวลาเวลาที่จับหัวก็ต้องบอกหัวเฮียต้องพูดด้วย
เฮ้ยเฮียดูที่อีกทีนี้
ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยง่ายๆเนี่ยอ่าลอง